คุณเคยสงสัยไหมว่า ความภูมิใจของคนคนหนึ่ง สามารถพังทลายลงในเสี้ยววินาทีได้อย่างไร ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางความมืดและความหนาว เลือดน้ำตาและความเจ็บปวด ทุกสิ่งรวมกันสร้างเรื่องราวที่จะทำให้คุณสะดุ้ง มินตราจะตัดสินใจอย่างไร เมื่อเธอเห็นความอ่อนแอที่สุดของมนุษย์ตรงหน้าเธอ ความเห็นใจและความเมตตาจะเปลี่ยนทุกสิ่งหรือไม่ ติดตามเรื่องราวนี้ เพราะสิ่งที่คุณคิดว่าเข้าใจ อาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิดฝนตกหนักบนถนนดินแดง กลิ่นชื้นของดินและใบไม้เปียกปกคลุมทุกอย่าง เสียงฟ้าร้องก้องกังวานอยู่ไกลๆ สายลมเย็นพัดเข้ามาทำให้ผิวหนังชา มินตรายืนอยู่หน้าบ้านเก่า มือสั่นเพราะความเย็นและความกลัว ดวงตาเธอมองไปยังชายแปลกหน้า เขายืนตัวเปียกปอนไม่สนใจฝน ใบหน้าของเขาแสดงความเจ็บปวดและท้อแท้ แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความหวัง มินตราไม่เข้าใจสิ่งที่เธอเห็น หัวใจเธอเต้นแรงอย่างผิดปกติ คุณต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่น ชายคนนั้นไม่ตอบทันที เขาก้มหน้าลง น้ำฝนไหลรวมกับน้ำตา ทันใดนั้นมินตราเห็นรอยแผลลึกบนมือของเขา เลือดแดงสดไหลออกมา กลิ่นโลหิตผสมกับกลิ่นฝน ความภูมิใจของเธอถูกท้าทาย เธอไม่สามารถละสายตาไปจากเขาได้ เธอรีบวิ่งเข้าไปจับแขนเขา ร่างกายเขาเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เขาสั่นด้วยความเจ็บปวด แต่สายตาของเขายังคงมองเธออย่างขอบคุณ และในใจของมินตราสิ่งที่เธอคิดว่าตนเองเข้าใจเกี่ยวกับชีวิต เริ่มสั่นคลอน เสียงฝนกระทบหลังคาบ้านดังสนั่น มินตราใช้ผ้าผืนเก่าห่มร่างเขา ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนเวลาแช่แข็ง เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเขา และความอ่อนแอของตัวเอง ความภูมิใจทั้งหมดที่เธอเคยมี ล้มลงเหมือนใบไม้เปียกในสายฝน ความรู้สึกผิดและความเห็นใจผสมผสานกัน เธอสัมผัสถึงความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ความรักความเมตตาและความเข้าใจ เริ่มปลุกเธอให้ตื่นจากความเย็นชา เธอค่อยๆยกเขาขึ้น ไปนั่งบนม้านั่งไม้เก่า มือของเธอสั่นขณะพันผ้าพันแผล แต่สายตาเขายังคงมองเธอ ความเงียบและฝนทำให้เวลาช้าลง ในหัวใจของมินตรา มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย แต่มีคำตอบเดียวที่ชัดเจน ว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่ามนุษยธรรม แม้จะต้องแลกกับความภูมิใจทั้งหมดฝนยังคงตกหนัก น้ำไหลรวมกันเป็นลำธารเล็กๆรอบบ้านเก่า เสียงน้ำกระทบหลังคาดังก้อง เหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นไม่เป็นระเบียบของมินตรา ทุกสิ่งรอบตัวเปียกชื้น กลิ่นฝนและดินผสมกับกลิ่นเหงื่อและโลหิตทำให้หัวใจเธอปั่นป่วน ชายคนนั้นนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ ใบหน้าเขายังคงซ่อนความเจ็บปวด แต่สายตาของเขาเปล่งประกายความขอบคุณ มินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และเวลาหยุดนิ่งที่ตรงนี้ ทุกความคิดและความภูมิใจที่เธอเคยมี กลับกลายเป็นสิ่งเล็กน้อย เธอค่อยๆสังเกตเห็นว่าเสื้อของเขาขาด ขอบแผลบนมือของเขาลึกเกินกว่าที่เธอจะมองข้าม เลือดยังไหลซึมลงบนผืนผ้า มินตราหัวใจเต้นแรงจนเกือบขาด และในความเงียบมีเพียงเสียงฝนและเสียงลมหายใจของชายคนนี้ คุณเจ็บมากไหม เธอถาม เสียงของเธอสั่นพร่าพร้อมความกลัว ชายคนนั้นพยักหน้า มือของเขาสั่นไม่หยุด แต่ในความเจ็บปวดนั้น มีบางสิ่งที่ดึงดูดใจมินตรา ความอ่อนแอของเขาทำให้เธอรู้สึกว่าต้องปกป้อง เธอรีบค้นหาผ้าผืนอื่น พันแผลของเขาอย่างระมัดระวัง แต่ทุกครั้งที่ผ้าสัมผัสผิวเขา เขาจะสะดุ้งเบาๆ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวเจ็บปวดเกินกว่าที่เขาจะทน มินตรารู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น ทั้งกายและใจของเธอสั่นสะท้าน ฝนยังคงเทกระหน่ำ ลมพัดแรงจนประตูบ้านเก่าแกว่งไปมา มินตรารู้สึกหนาวจนร่างสั่น แต่เธอยังคงพันผ้าแผลให้ชายคนนั้น เธอรู้สึกว่าเวลาไม่ได้เดิน เหมือนอยู่ในโลกที่มีเพียงสองคนนี้ โลกภายนอกหายไปหมด เหลือเพียงความเจ็บปวด ความหวัง และความเป็นมนุษย์ ทำไมคุณถึงอยู่ตรงนี้คนเดียว เธอถามด้วยเสียงเบา ชายคนนั้นหลับตา นิ้วมือเขาขยับเล็กน้อย เขากลืนน้ำลาย แล้วเริ่มพูดเสียงแผ่ว ฉันไม่มีใครแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงหัวใจมินตรา ความโดดเดี่ยวของเขาสะท้อนเข้ามาในใจเธอ ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดเกินกว่าที่จะอธิบาย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เธอถามตัวเองในใจ ทุกความภูมิใจที่เธอเคยถือไว้ กลับพังทลายลงทันที และสิ่งที่เหลืออยู่คือความเมตตา ความเห็นใจ และความตั้งใจที่จะช่วย มินตราเห็นว่าเสื้อเขาเปียกจนแนบเนื้อ น้ำฝนไหลลงมาปะปนกับน้ำตาและเลือด มือของเธอสั่นไม่หยุดขณะพันผ้า แต่เธอไม่ยอมปล่อยมือของเขา แม้ร่างกายเธอเองก็หนาวจนชา เธอเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดรอบตัว แสงฟ้าผ่ากระพริบสลัวทำให้เงาของต้นไม้ดูเหมือนมีชีวิต เธอได้ยินเสียงบางอย่างในป่าหลังบ้าน เสียงฝีเท้าเบาๆ แต่ไม่ชัดเจน เหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังเฝ้ามองอยู่ มินตรารู้สึกหนาวจนต้องยกมือกอดตัวเอง หัวใจเต้นแรงและหายใจไม่สม่ำเสมอ แต่เมื่อเธอเหลือบไปมองชายคนนั้น สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ มีความไว้วางใจ และความคาดหวังบางอย่างที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ คุณต้องอยู่รอด เธอพึมพำกับตัวเอง ความคิดนั้นชัดเจนในใจ ความภูมิใจทั้งหมดที่เคยมี ไม่มีความหมายเมื่อเทียบกับชีวิต และการเป็นมนุษย์ ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด น้ำเริ่มท่วมพื้นรอบบ้าน มินตราใช้แรงทั้งหมดยกเขาขึ้น และพาไปนั่งบนม้านั่งที่สูงกว่า ร่างเขาเย็นและอ่อนแรง แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ไม่อาจอธิบาย ทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าแรงกว่าเดิม สว่างวาบไปทั่วบริเวณ เธอเห็นเงาของชายคนหนึ่งในป่า เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินเข้ามา หัวใจเธอสั่นรุนแรง แต่สายตาของชายที่เธอช่วย กลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาพยักหน้าให้เธอ เหมือนสัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ มินตรารู้สึกถึงพลังบางอย่างเกิดขึ้น ความกลัวและความเจ็บปวดเริ่มผสมกับความแข็งแกร่ง ความอ่อนแอของเขากลายเป็นแรงผลักดัน ให้เธอก้าวต่อไป และเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมนุษยธรรม เธอยังคงพันแผลเขาต่อ มือสั่นแต่หัวใจมั่นคง สายฝนชะโลมทุกสิ่งให้เย็นชุ่ม แต่ความอบอุ่นกลับเกิดขึ้นภายใน เป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความเห็นใจความรักและความเข้าใจ เสียงฟ้าร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้น่ากลัวเหมือนก่อน กลับให้ความรู้สึกเหมือนโลกกำลังฟื้นขึ้น มินตรามองชายคนนั้น และรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ความเจ็บปวดเริ่มคลายลง และความหวังเริ่มเติบโต หัวใจของเธอเต้นแรงแต่มั่นคง ทุกสิ่งรอบตัวยังเต็มไปด้วยฝน แต่ในใจของเธอมีแสงสว่างเล็กๆเกิดขึ้น แสงของความเป็นมนุษย์ และความเมตตาฝนเริ่มซาลง ละอองน้ำค้างเกาะตามใบไม้และพื้นดิน เสียงนกร้องเบาๆดังแทรกเข้ามา เหมือนโลกกำลังฟื้นคืนชีพหลังพายุ มินตรายังคงนั่งข้างชายคนนั้น เขายังคงอ่อนแรงแต่สายตาเต็มไปด้วยความสงบ มือที่เคยสั่นกลับนิ่งลง เหมือนร่างกายและหัวใจเริ่มฟื้นตัว ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เสียงของเขาแผ่วเบา มินตราเพียงพยักหน้า ความเงียบและสายฝนที่หยุดตกทำให้ทุกสิ่งรอบตัวรู้สึกสงบและชัดเจน เธอมองไปรอบรอบบ้าน ลำธารน้ำเล็กๆเริ่มไหลเอื่อยๆ แสงแดดอ่อนๆเริ่มลอดผ่านก้อนเมฆ ความมืดมิดที่เคยบดบังโลก เริ่มเปิดเผยความอบอุ่นและความสดใส ชายคนนั้นค่อยๆลุกขึ้น ยืนได้ด้วยแรงที่เหลืออยู่ มินตรายื่นมือไปช่วย สัมผัสนั้นอบอุ่นเกินกว่าจะอธิบาย ทั้งสองมองตากัน เหมือนความเข้าใจและความเชื่อใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด คุณทำให้ฉันเชื่ออีกครั้ง เขาพูดเสียงหนักแน่น มินตรายิ้มเบาๆ หัวใจเธออิ่มเอมด้วยความสุขที่เธอไม่เคยคาดคิด ความภูมิใจที่เคยลอยสูง กลับกลายเป็นสิ่งเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอเพิ่งเรียนรู้ เธอและเขาเดินออกไปยังลานหน้าบ้าน น้ำฝนที่ท่วมเล็กๆเริ่มระเหย กลิ่นดินและฝนยังคงอบอวล แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้กลัว กลับสร้างความสงบและความอ่อนโยน ชายคนนั้นหันมามองมินตราอีกครั้ง สายตาของเขาเปล่งประกายความหวัง โลกยังมีความดีอยู่ เขาพูด มินตราพยักหน้า เธอรู้สึกถึงความจริงนั้น ความเมตตาความเข้าใจและความเห็นใจ สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้ ฝนหยุดตก แสงแดดส่องผ่านต้นไม้ สะท้อนลงบนผืนน้ำเล็กๆ เหมือนโลกกำลังยิ้มให้ทั้งสอง มินตรารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงบ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง ชายคนนั้นค่อยๆเดินจากไป แต่สายตาของเขายังคงส่งความขอบคุณ มินตรายืนอยู่ตรงนั้น หายใจเข้าลึกๆ หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบ และความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญที่สุด ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ามนุษยธรรม แม้ในวันที่ความภูมิใจพังทลาย ความเมตตาความเห็นใจ และความรักต่อเพื่อนมนุษย์ สามารถปลุกใจและสร้างปาฏิหาริย์เล็กๆขึ้นได้ แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนใบหน้าเธอ น้ำค้างและฝนเกาะตามผมและเสื้อผ้า แต่ภายในหัวใจของมินตรา มีแสงสว่างที่อบอุ่น เป็นสัญญาว่าความดีและความเป็นมนุษย์ จะไม่สูญหายไปไหน เธอยืนอยู่ตรงนั้น มองไปยังเส้นทางที่เขาเดินไป และยิ้มเบาๆด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบ ฝนพายุและความเจ็บปวดที่ผ่านมา ทั้งหมดถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ และการตื่นขึ้นของมนุษยธรรมที่แท้จริง